Good morning Chakrit Keaw คนนี้ชื่อว่า เฮ้ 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 โย โยโยเฮ้อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ part 3นะ อันนี้ก็เป็นกับข้าวไปตัดผมมาวันนี้มันเกิดเขียวนะ พูดไปหลายคลิปแล้ว <laughs> หลายคลิปแล้วมา อันนี้เป็นกะเพราไก่นะจ๊ะ อันนี้เป็นไข่เจียวกระเทียม อร่อยมาก เขียวกินแล้วอร่อยมาก เขียวทำเองแล้วเดี๋ยวมาชิมกัน ASMR Chicken wing fried chicken wing green basil and fried garlic and chili and fried omelette with chopped garlic. Come on, it's kind of round in under the omelette, under the omelette. Come on, let's eat. กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว ข้าวหอมนะ เนี่ยข้าวเป็นอย่างเงี้ย ข้าวตามังกรทองนะจ๊ะ หอมมาก หอมมาก เห็นไหม หอมมากๆ มีเก้าอี้ไหม <laughs> นั่งกินดีๆก็ได้ มีเก้าอี้ไหมเออนั่งกินดีๆเลย นี่เหลือ ครีม basil ไว้ เหลือ chopped garlic ไว้ในนั้น มา เลยรออะไรอ่ะ วัยรุ่นเนี่ย ตักเลย ใส่ ใบกะเพราน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไร กูแบกออกไปได้ ดี เป็นสิ่งที่ควรทำ คือ ไข่เจียวเป็นไง ยังไม่ชิมไข่เจียวแต่ฉันว่าอร่อยนะ ไข่เจียวนุ่ม กินน้ำเปล่าแบบปลายปีวันนี้อร่อยหมดเลย อร่อย เนี่ย กะเพราซอส and omelette and fried chopped garlic omelette เพิ่งรู้ทำกับข้าวกินแล้วมีความสุขอร่อยเป็นอย่างนี้แม่งพอทำอร่อย ตอนนั้นทำ2วันนี้ทำ2วันแล้ว ทำมันเสาร์อาทิตย์ไม่อร่อยวันนี้วันเกิดทำอร่อย ของผมวันเกิด กินกะเพราฉลองวันเกิด SMR Happy Birthday เกี่ยว คืออย่างงี้ วันเกิดอ่ะ อยากได้อะไรอ่ะ เอาจริงป่ะ อยากหาเงินจากหุ้นอ่ะ ได้เดือนละ ขอ 50,000 พอละแล้วของเงินจาก YouTube อ่ะเดือนละ 50,000 พอละ หรือเป็นแสนหนึ่งเหรอพอละ ไม่หวังเยอะไม่กล้าหวังเยอะกลัวหวังแล้วจะไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรพอโตแล้วหวังแล้วจะไม่ได้ เรื่องความรักเป็นไงมันเหมือนกับว่า ขอนั่งท่านี้นะ เหมือนกับว่าเราไม่จีบ เราไม่ได้ดิ้นรนอะไรขนาดนั้นว่าแบบ จะต้องมีแฟนใน เดือนนี้หรืออีกแบบ10 วันต้องมีแฟนเราไม่ได้ฟิกอะไรขนาดนั้น อันนี้เป็นกราวเองนะจ๊ะไข่ดาว รอเอง ดีที่สุดอ๋อ ขาสวยขาสวย ว่าแต่ มันแบบช่วงนี้เป็นไงหุ้นเดียวไม่ค่อยดีว่ะ อาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วหุ้นลงแล้วก็พยายามขึ้นแล้วเจอข่าวสหรัฐไปแล้วก็ลงอาทิตย์นี้เหมือนจะขึ้นแต่เหมือนจะมีข่าวของประเทศเราแล้วก็ลงขอไม่ลงดีเทลนะ แต่รู้สึกได้ว่าการถือเงินสดดีที่สุดสถานการณ์เล่นทุนนะ แล้วรอให้ข่าวไม่ดีออกมาแล้วค่อยซื้อแล้วมันจะกระเตื้องไปนึงแล้วก็ขายแล้วแม่งก็ลงอีกทั้งหมดจะจบภายในประมาณ 2-3 วันเป็นลูปซ้ำๆลูปซ้ำๆแต่รู้สึกลงเยอะซะจนจิตใจกูเริ่ม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ลงเยอะเกิน ไม่ต้องรีบใช่ไหมอย่ารีบตัดสินใจดีๆใจเย็นเดี๋ยวก็รู้ทางอ่ะ แกหลงทางใช่ป่ะแกก็ค่อยๆจะดูว่าแกมาทางไหนกลับทางทางเข้าบางที แกได้เงินเนี่ย แกไม่ต้องหวังว่าจะได้เงินมากแกหวังแค่ว่าเอ้ยได้ค่าข้าววันนี้พอละ ค่าข้าววันนี้พอแล้วอย่าลืมนะมันจะค่อยๆสะสมแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเอง จากมาน้อยแล้วค่อยมาเยอะ เดินไปช้าๆแต่เดินแบบเป็นกราฟเนี่ยอย่าเป็นกราฟพุ่งที่อยู่ดีขึ้นอยู่ดีลงเลยต้องค่อยๆขึ้นแต่ค่อยๆขึ้นตลอดเนี่ยนะ ทำให้คนดูเหมือนความรักอ่ะเหมือนผู้หญิงอ่ะค่อยๆรัก เหมือนทำให้คนดูค่อยๆรักแล้วก็ค่อยๆรักมากแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบอยู่กับเราตลอดทำให้คนดูติดใจเรา ต้องอ่ะ ผู้หญิงก็ไม่คุยกับกู อีกแล้วอ่ะ กูเริ่มเบื่อละไอ้ศูนย์เนี่ย กูเริ่มเบื่อละแม่งไม่อยากคุยกับกู ที่จริงหาหญิงใหม่ก็ได้นะไม่ซีเรียสอะไรหรอก บางทีกันอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แย่อะไรนะ จริงเหรอ ไหนๆก็วันเกิดเขียวละ วันเกิดเขียวละ สอนน้องๆป่ะจะหมดวันเกิดเขียวละสอนน้องๆป่ะสอนเรื่องอะไร หลายๆคนอยากมีรายได้พิเศษ ไม่ได้แค่ฉันนะคนอื่นก็อยากมี รายได้พิเศษเหรอ เอาไงดีวะ วันนี้ก็ไปโลตัสเว้ยแล้วพวกคนจีนอ่ะมันมากัน4 คนเป็นวัย40กว่า เป็นคนที่แบบอายุเยอะหน่อยละ หน้าตาเหมือนอาแปะเยาวราชป้าเราอะแต่เป็นอาแปะอ้วนๆหน่อยแล้วแบบผมเหมือนตะลานแล้ว แล้วแฟนผู้หญิงก็แบบมากัน2คู่เป็นเพื่อนกันอ่ะ แฟนเป็นอาซอแล้วเป็นอาซอแบบ40กว่าเริ่มแก่แล้ว เขาเดินมาซื้อไวน์เลย คนรวยกินไวน์ จำไหมนะ จริงเหรอคนรวยเขากินไวน์เลยเขาไม่กินลีโอคนรวยเขาดื่มไวน์ แต่กินไวน์แล้วเซ็กเสื่อมอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงกินไวน์แล้วเซ็กเสื่อม ไม่ว่าจะเหล้ายี่ห้อไหนก็ตามเหล้าเบียร์กินแล้วเซ็กเสื่อมทั้งผู้หญิงผู้ชายเซ็กเสื่อมยังไง เซ็กเสื่อมอ่ะก็คือแก่หมดนะ แล้วแบบฉันพูดจีนไม่ได้ แล้วแบบมีพนักงานคนหนึ่งเขามาแบบพูดเหมือนกับพูด เอา Google Translate มาแล้วแปลเท่ากับว่าฉันพอเดาได้อย่างว่าการไปโลตัสครั้งเนี้ยมันมีประโยชน์ ยังไง ฉันเห็นแล้วว่าคนจีนเข้ามาใช่ไหมถ้าเราพูดภาษาจีนได้เราก็จะทำการค้าเขาได้ เขาอ่ะจะคิดว่าเราคือเพื่อนเขาเอง จริงไหมถ้าเราพูดจีนได้นะต้องพูดอาจไม่ต้องเขียนได้ 100% นะเขียนได้ประมาณหนึ่งค่อยๆเรียนรู้ไปแต่พูดเนี่ยต้องพูดกับเขาพูดเหมือนภาษาไทย เขาจะคิดว่าเราคือเพื่อน แล้วเขาจะยินดีเปิดใจทำธุรกิจกับเราถ้าเราพูดจีนได้นะ 50% อ่ะใจเขาจะอยู่กับเรา จริงเหรอถ้าเราพูดจีนนะจีนกลางนะไม่เอาจีนพ่อแม่เรานะจีนแต้จิ๋วจีนฮกเกี้ยนอะไรเนี่ยจีนพวกนั้นเป็นภาษาที่เขาทิ้งกันแล้วนะ นั่นแหละ คือง่ายๆคือ เด็กเรียนภาษาจีนและเดี๋ยวหนูจะหามันได้ ลู่ทางไปหาเลยเนี่ยก็ให้เด็กละเรียนภาษาจีนภาษาจีนตอนนี้กลางปีสิ้นปีหนูต้องพูดจีนได้คิดแค่นี้พอ ใครจะพูดอะไรเรื่องของมันปล่อยมันหนูต้องพูดจีนได้ เรื่องของมัน ปล่อยมันไปพูดจีนได้เพราะว่าจีนจะครองโลก ต่อไป อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยกินแบบ อร่อย เติมข้าวเหรอ เดี๋ยวกินใบกะเพราสดๆเลย สดๆอ่ะ ใบกะเพราสดๆ fresh green basil เฮ้ยดีว่ะ ใบกะเพราสดๆกินแล้วดีเหมือนโหระพาเลยอ่ะดีว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอานี่มา พรุ่งนี้เอานี่มาเอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมาแล้วกินกับใบกะเพราอุ้ยรู้สึกมันแบบมันแบบ กินแล้วมันขึ้นอ่ะขึ้นไอ้จัดขึ้นเฮ้ยกูขึ้นไป คนละขึ้น ก็แบบ ไม่รู้เป็นไรนะช่วงเนี้ย ไข่เจียวออมเล็ต บางทีก็อยากมีเมียเป็นฝรั่งบางทีก็ อยาก คืนดีกับผู้หญิง แต่ไม่เข้าใจทำไมผู้หญิงที่ฉันชอบนะ ชอบมีเรื่องแปลกๆตลอดเข้ามาตลอดเลยไม่รู้เป็นไร ไม่รู้เป็นไร ผมจะต้องมี challenge ตลอดเนี่ยเราจะเก่งอันนี้เป็น fried garlic แล้วน่าทำข้าวผัดกระเทียมให้ดู ดีอ่ะ เหมือนข้าวผัดกระเทียมอ่ะ วันนี้อร่อยดี ไข่เอา อาบน้ำปะ มันทำงาน ไม่สนใจแล้ววิ่งหิว ผมไม่สนใจละ นี่ซอส เราเอง ดูมาดูมา เออ คุณน่ะ เห็นสิวเต็มเลย ดี อ๋อ ดีอ่ะ ดี ว่าแต่ช่วงนี้เล่นกล้ามอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นก็ออกกำลังกายบ้างกับการทำงาน แต่ว่าไม่ได้เล่นเพราะว่างานมันเยอะมากแล้วจนแบบเราไม่ได้เล่น งานเยอะเวลาว่างเราก็อยากนอนอย่างเดียวเราไม่ได้เสพแบบ โซเชียลอะไรเท่าไหร่นะเข้าใจไหม นั่งเนี่ยนั่งกินหน่อยคุยกับคนดู ASMR ไป ASMR เอาเหรอ เราจะดูแต่ละครบางเรื่องที่เก่าๆเว้ยถ่ายมาปีที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งมาดูปีนี้ ละครเกาหลีละครจีนบ้างแล้วเราก็ ดูการ์ตูนช่วงนี้ดูการ์ตูนยูกิบ่อยในอันนี้ว่าเดเชียการ์ตูนนะช่วงนี้ดูการ์ตูนดูเป็นซับญี่ปุ่นนะพูดญี่ปุ่นเลยฟังญี่ปุ่นเลย แต่ฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ก็ดูไปก่อน แล้วก็ช่วงเนี้ย ก็ทำคลิปอย่างเดียวก็เลยไม่ได้เสพว่าเสพสื่ออะไรไม่สนใจด้วยว่าเขามีกระแสอะไรเพราะว่า จะแหกกระแสอะไรแบบกัน จะนำเทรนเองเลย ซอสหอยตายเด็กอ้วนนี่แม่งอร่อยจริงๆนะซอสหอยตายเด็กอ้วนอ่ะ หอยนางรม เด็กสมบูรณ์นะไอเด็กอ้วนอ่ะเอออร่อย นี่เดี๋ยวเขาเป็นสปอนเซอร์ป่ะเห็นโชว์มาเยอะนะร้อนหายใจเด็กอ้วนเหรอ ไม่มีใครรับเปล่ารับสปอนเซอร์อะไรไม่มีเพอเจอร์ สงสารทุกคนที่เข้ามา พูดอะไรวะ <laughs> What you say? I don't know. 我不知道ฉันแปลกใจรู้ป่ะ เรื่องเอาพูดเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เพราะเราถนัดเรื่องนั้น รู้มั้ย เขาบอกบางคนเรียนไม่จบอ่ะ เขาหาเงินได้ ยังไงวะ บางคนเรียนไม่จบสามารถหาเงินได้แบบ โหหาเงินเลยซื้อบ้านซื้อรถได้อ่ะดูแลเด็กสมัยนี้รุ่นใหม่อ่ะแต่กลับกันบางคนจบป.ตรีทำงานออฟฟิศอ่ะ ทำทั้งชาติเงินเดือนก็ขึ้นแค่22,000อ่ะ เจอค่า BTS กับค่ากินก็หมดในกรุงเทพก็หมดแล้วอ่ะ นี่เรื่องจริงเลย ทำไมกันวะฉันว่านะแต่เพราะฉันไปอ่านในหนังมาเอ้ยฉันไปดูในหนังเขาบอกว่าอะไรวะ เขาบอกคนเราอ่ะบางทีมันเป็นจังหวะชีวิตอยู่ผิดที่ก็ไม่รวย บางทีบางคนอ่ะจังหวะของแต่ละคนอ่ะมันเข้ามา เข้าใจป่ะบางคนอ่ะอย่างคนเนี้ยเขาเพิ่งมารวยตอนอายุ33เข้าใจป่ะ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจเขาเลย เขาก็เป็นคนที่แบบเก็บเงินธรรมดาเขาเพิ่งมาเก็บเงินได้ตอนอายุ31 32เนี่ยแล้วเพิ่งมาสำเร็จตอน32ถ้าว่าเขาทดสอบชีวิตมา10 กว่าปี10 กว่าปีเนี่ยเขาก็ต้องนั่งทนทุกข์แต่พอเขามีเงินละ ลอยลำละเข้าใจปะเหมือนกัน โอกาสแต่ละคนเหมือนกันแต่ย้ำก็เหมือนเดิมเก็บเงินเก็บหอมออมริบอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยวันเกิดเขียวทั้งที Happy Birthday เขียว เก็บเงินนะจ๊ะ บอกใครบอกตัวเองบอกคนที่ตัดอ่ะหรือว่าเราอ่ะเก็บเงินด้วยหรือไม่มีตังค์ อร่อย อร่อย เติมข้าว เขาบอกเงินมันหายากแล้วเราก็คิดว่าอะไรวะ เราก็เงินมันหายากเราก็เลยไม่กล้าใช้มันในบางเรื่อง ที่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ที่ขนาดไม่จำเป็นนะวันนี้ใช้เงินไปเยอะมากเลย ก็แบบซื้อของใช้โยเกิร์ตมาม่า น้ำมันซอสหอย ตาเด็กอ้วน เด็กอ้วนนะ ซื้อนมโอ้ ซื้อนมซื้อน้ำซื้อ อะไร ไอ้ ผงซักฟอกแบบน้ำอ่ะก็ของใช้ทั้งนั้นอ่ะ สบู่ มันเป็นของต้องใช้อ่ะเข้าใจไหม อะไรที่ต้องจ่าย ต้องจ่ายอะไรที่ไม่ต้องจ่ายก็ไม่ต้องจ่าย อ๋อ ดี ช่วงนี้มีแผนจะไปรีวิวร้านนะ ก็มีแผนเล็งไว้หลายร้านเหมือนกันนะ จะไปรีวิวแต่จะไปแค่อาทิตย์ละ2 ครั้ง เพราะว่าเราจะทำคอนเทนต์ที่ไม่ใช้เงินบางทีแบบ รีวิวอย่างเงี้ย รีวิวแบบอยากทำนะอาทิตย์ละ2 ครั้งอะ2 ครั้งพอแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปทำ vlog เพราะเราชอบอะไรที่แบบไม่ต้องรีวิวแค่ถือ ไม้เซลฟี่และเดินพูดอะเราชอบมันที่สุดหรือว่าอย่างเงี้ยเราก็พอได้เรา control ได้เข้าใจปะ นั่งกินมาดูแบบ ดูอึดอัดอย่างเงี้ยเรื่องอึดอัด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  อยากมีแฟนไหมครับ กูอยากมีเมีย2 คน ฮะ3เหรอไหวเหรอ2พอ ไหวเหรอ2เอาไหว ตัวไหวแต่เงินไม่ไหว คนยืนขาไม่ได้เหรอบางคนบอกหนูอยากมีแฟนเพิ่มค่ะ พูดถึงนะ ฉันจะบอกให้ฟังนะ รู้ป่ะไอ้การที่เราเป็นเด็กเด็กต่างจังหวัดเลยแล้วเราไปจดทะเบียนสมรสเร็ว แกรู้ป่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นแกรู้ไหม ว่าแกอ่ะ ฉันไม่อยากพูดเลยแบบมันแบบ แล้วพอเลิกกันอ่ะ แล้วประเด็นคือเราจดทะเบียนต่างจังหวัดอยู่ดีจะมาหย่าที่กรุงเทพเนี่ยประเด็นคือบางทีผู้ชายมันไปแล้วไปมีคนใหม่แล้วหย่าไม่ได้เข้าใจป่ะ ก็ทำไงอ่ะ ก็ต้องอยู่กับผัวใหม่โดยที่จดกับผัวเก่าก็คือไม่ต้องสนใจอะไรอ่ะ ก็เช่าห้องอยู่แล้วเอาผัวใหม่ไปอยู่อ่ะแล้วผัวเก่าก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่แล้วก็ไม่หย่าไม่สนใจอะไรด้วย ฉันก็นั่งคิด เฮ้ย ทำไมคนต่างจังหวัดเขามีแฟนแล้ววะ ทำไมเราไม่มีแฟนแต่เราก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่มีเงินเลี้ยงลูกอะไรเราอยากทำงานเก็บเงินก่อน อยากตอนนั้นอยากทำงานจริงๆไม่ได้รีบมีแฟนว่าแบบ อยากทำงานเก็บเงินนะ ใบกะเพรา Red egg. เติมหน่อย Stand up เลย Stand up เลย ขนาดนี้ละ up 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 โอเค ขนาดนี้ละ stand up เลย ดีเลย stand up สะดวกขึ้นเยอะ ไข่เจียว อร่อย ไข่เจียวตกไม่เป็นไร เหลือ ใบกะเพราสดๆ ดี เที่ยงคืนแล้วก็หมดวันเกิดเขียวแล้วนะก็วันนี้อาหารก็ดีครับ อร่อย ก็เดี๋ยว เก็บเงินเก็บทองเยอะๆนะ โชคดีนะ Happy Birthday 新年快乐 Bye กินต่อไม่สนละ อันนี้ก็ไม่ตัดนะ กูลองอร่อย ถ่ายดิ แกถ่ายดิก็จะมา ข้าวครับ อร่อยว่ะอร่อย ไม่รู้พูดอะไรละกินอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวมันตักฮะดู ออมเล็ต basil sauce white rice ชอบเวลาที่แบบซอสแบบมันโดนข้าวอ่ะ สวยสิ อี ตกเลย อร่อย หาชื่อ บายบาย จากเจียบายบาย กะเพราหาชื่อ ตั้นหาชื่อตั้นหาชื่อ หาชื่อโอเคช็อกโกแลต มินาซัง ภาพสึ โอชิ โอชิเดสกะ เผ็ดไปหมดเลยไปละ ไปละ See you จ้ะ